ตรงนั้น
เออตรงนั้นนะเอานั่งเลยนะ ดอกที่หนึ่ง ขอให้ทุกคนในครอบครัว พูดดังๆเลยก็ได้เอา
ขอให้ทุกคนในครอบครัว
เออ เข้าออก
เข้าออก
บ้านนี้
บ้านนี้
โครงการนี้
โครงการนี้
อย่างปลอดภัย
อย่างปลอดภัย
อ่ะแค่นี้แล้วก็ไปนะเอาดอกที่สองแม่ ปักธูปแล้วอธิษฐาน นะ ขอให้ดังๆเอานั่งเลยนะขอให้
ถูกนะ ขอให้
ทุกคนในครอบครัว
ทุกคนในครอบครัว
มีโชคลาภ
มีโชคลาภ
มีเงินทอง
มีเงินทอง
ไม่ขาดเลย
ไม่ขาดเลย
อ่ะเรียบร้อยอ่ะคนที่สามมา ไล่มา
เรียกนะ
เอามาเลยเนี่ยปัก
เป็นคนสุดท้าย
มานั่งอธิษฐาน อ่านะ ขอให้ทุกคน พูดดังๆดิ
ขอให้ทุกคน
ในครอบครัว
ในครอบครัว
ไม่มีเรื่อง
ไม่มีเรื่อง
ทะเลาะวิวาทกับใคร
ทะเลาะวิวาทกับใคร
อ่าแค่นี้ไปได้เอาดอกที่สี่ เอานะ ปักธูปแล้วอธิษฐาน ขอให้ทุกคน
ขอให้ทุกคน
ในครอบครัว
ในครอบครัว
มีผู้อุปถัมภ์
มีผู้อุปถัมภ์
ทั้งสี่ทิศ
ทั้งสี่ทิศ
ทั้งแปดทิศอ่า
ทั้งแปดทิศ
อ่าแค่นี้เอาดอกที่ห้า อ่ามาเลย ปักธูป อืม
ดอกขึ้นเลยพี่
เอานะ ขอให้ทุกคน
ขอให้ทุกคน
ในครอบครัว
ในครอบครัว
คิดสิ่งใด
คิดสิ่งใด
สมความปรารถนาทุกประการเทิน
สมความปรารถนาทุกประการเทอญ
อ่า รอเทียนแดงให้ได้สัก หนึ่งในสามดอกหรือครึ่งดอกเอาไปนั่งก่อน
เอา
ใกล้
นะอืม รอเทียนแดง